ก็สวัสดีด้วยแล้วกันนะครับ ผม Bird Basic นะ วันนี้ลงคลิปทีหน่อยว่างจัด ก็มาตอบกระทู้หนึ่งนะครับ ก็เป็นกระทู้ที่เฮ้ยสนุกเลยแหละ ผมมาชอบเลย สอนหมอลำหน่อย ผมต้องพิมพ์เสมอว่า เอาแบบสไตล์ผมนะ <laughs> เอาแบบที่ผมเล่นนะ ที่ผมคิดที่ผมได้ รับรู้และเลียนแบบมาหลายๆเพลงนะครับ ในเรื่องของการได้เขียนโน้ตได้อะไรด้วย มันก็เอามาประยุกต์ใช้ในการของเราในการเล่นเอ้ยให้มันเล่นมันอะไรเงี้ย การเบสหมอลำเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ฝึกนิ้วได้ดีนะ ผมบอกกันนะ ไม่รู้อะ อย่างนี้เราจะใส่พวก ghost note box เข้าไปด้วยอย่างเงี้ย มันก็จะแบบเฮ้ย มันจะทำให้เสียงดูแบบเฮ้ยมันน่าระทึกใจมันน่าใช้น่าอะไรเงี้ยเห็นไหมฮะ นี่เดี๋ยวผมขอปรับ EQ แป๊บนึง เสียงกลางผมน้อย เริ่มต้นเลย minor แน่นอน minor อีกแล้ว ก็คือสเกล minor ผมมองเป็นสเกล minor และหลายๆท่านอาจจะมองเอ้ยเป็นนู่นเป็นนี่ แต่ผมก็จะมองเป็นสเกลนะครับ เพราะว่า เราเล่นพลาดยังไง มันก็ยังอยู่ในที่นะครับ พอเสร็จปุ๊บ มันก็จะเดินง่ายๆ step แรกเลย ฮะคู่5ถ้าเป็น minor ได้แน่นอน นะฮะสเกล minor นิ้ว2คราวนี้มันมีโน้ตที่อยู่ข้างบนด้วย ฮะ มีเสียงต่ำด้วย ถ้าเล่นตรงนี้ล่ะ โอ้อันนี้ยาวเลยเห็นไหม step แรกก็ที่บอกนะครับ อันนี้มันจะต้องมีตัวหลัก งั้นแล้วการ ghost note ต้องสำคัญ ถ้าเราเล่นธรรมดาแรกๆก็จะเป็น แต่ผมจะเล่นเป็นแบบโกรสหน่อยผสมแบบ ใส่สตริงเข้าไปหน่อย เป็นการบล็อก ก็เหมือนกับ การคิดง่ายๆก็เหมือนกับ เราเล่นไปด้วยแล้วก็คิดว่าเราตีเขาเรียกกลองอะไรของอีสานนะผมจำไม่ได้ผมก็เคยเรียนอยู่นะ ตีกลองอ่ะมันก็เหมือนแบบตุ้ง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 ตึงตึงตึง เหมือนกับ backing track ที่ผมทำไว้นะครับมันมีมานานแล้วอันเนี้ย อย่างเงี้ย นะ เห็นไหม ก็ดูกอง แต่ถ้าสามช่าจะเล่นข้างบน เนี่ย แต่ถ้า หมอลำหน่อย แล้วเอาที่ช่องว่างเนี่ยเราก็เริ่มใส่ไป ดูอย่างเงี้ย นะ เห็นไหมสลับกัน มัน158อีกแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้ก็คือการสลับสายสลับนิ้ว สลับนิ้วมาอยู่ข้างล่าง ใส่บลูเข้าไปหน่อย เห็นไหมมันก็จะเป็นสไตล์หลายสไตล์นะครับแต่ว่าเอาเข้าจริงปุ๊บเราก็จะมาดูในเรื่องของบทเพลงอีกทีหนึ่งเราควรจะเล่นยังไงเอ๊ะเล่นยังไงดีนะเล่นอะไรเงี้ยก็เราก็ต้อง ใช้เพลงที่เราไปแกะเอามารวมๆกันแค่นั้นเองงั้นสไตล์หมอลำก็จะง่ายขึ้นแต่ถามว่ามันง่ายขึ้นสำหรับเราแต่บางทีมันยากสำหรับผมเลยผมยังว่ายากนะบางทีฟัง แต่รูปหลักๆก็จะอยู่ประมาณนี้ที่ผมเล่นนะครับ โอ้มีการข้ามสายเนี่ย <laughs> มันจะล้ำไป <laughs> โอเคครับผมก็แนะนำอยู่ประมาณนี้นะครับในลายเบสหมอลำที่ผมเอาสไตล์ผมนะครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้ให้คิดนะครับถ้าดูตามก็ดูได้แล้วก็เอาไปทดลองใช้กับ สมาชิกนะครับแบบว่าอย่าไปมองว่าเล่นอย่างเงี้ยเขาเล่นอย่างงี้มาแล้วเขาเล่นอย่างงี้มาแล้วไม่ใช่มันต้องมีการพัฒนาเริ่มต้นใหม่นะครับงั้นเราจะอยู่แบบดนตรีเราจะไม่พัฒนากันแค่นั้นเองนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับผม Bird Basic ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะครับผมไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเคขอบคุณมากครับ